วันนี้มาร่วมกิจกรรมกับเมเจอร์แคร์10 ปีเมเจอร์แคร์ด้วยเป็นไงบ้าง
ครับผมก็วันนี้รู้สึกดีมากครับจริงๆเป็นครั้งแรกที่ได้มาแบบร่วมงานมูลนิธิเลยครับก็
เออ เออ
รู้สึกดีมากๆแล้วก็ รู้สึก ปลาบปลื้มที่แบบได้แบบมอบทุนให้น้องอะไรเงี้ยครับใช่ครับ
อืม อืม จริงๆแล้วพอได้เห็นน้องๆเป็นไงบ้าง
อ่า พอได้ให้ทุนอะไรใช่ไหม
เออใช่ครับ
โอ้ตอนแรกนั่งอยู่ก็ ตื่นเต้นนะเพราะเพิ่งเคยมางานมูลนิธิครั้งแรกด้วยแต่ว่าพอได้แบบเห็นน้องๆอะไรปุ๊บอะรู้สึกใจฟูสุด
เออ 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 ปกติเรานี่เป็นคนที่ชอบสายทำบุญด้วย
ๆก็ปกติแม่จะเป็นคนชอบทำบุญ
ไหม เออ
<laughs> ครับ
พอได้มาเห็นกิจกรรมดีๆของเมเจอร์แคร์ที่มันเดินทางมาเกือบ10 ปีแล้วเป็นไงความรู้สึกเราเหมือนว่า
ก็รู้สึกดีครับที่งานนี้ยังคงมีแบบต่อมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้
เออ เหมือนโครงการก็ให้ความสำคัญเรื่องของการศึกษากับเด็กๆกับที่ด้อยโอกาสอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ก็รู้สึกดีเพราะว่าเด็กเด็กแบบที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลเขาก็
เออ
ค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะแบบ เข้าถึง สื่อโรงภาพยนตร์อะไรได้ยากเนาะก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆกับน้องๆด้วย
เออ อะไรก็อะไรเป็นไง
ก็ รู้สึกว่าเราได้แบบได้ให้โอกาสน้องๆที่แบบว่า เขาอาจจะไม่ได้มีโอกาสเหมือนเราอะไรเงี้ยครับแบบว่าเขาก็อยู่ห่างไกลแล้วก็แบบว่าเราได้แบบมอบทุนให้น้องๆได้มีแบบ
อืม
สร้างห้องหนังให้ได้น้องได้ดูอะไรเงี้ยก็แบบเปิดประสบการณ์ให้น้องๆด้วยใช่ครับ
เออ อืม อย่างฝากเพื่อนเพื่อนวัยรุ่นอย่างรุ่นเราหน่อยฮะว่าในการที่ส่งต่อความสุขส่งต่ออะไรให้น้องๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็คนละนิดคนละหน่อยก็สามารถ แบ่งความสุขให้น้องๆได้นะครับก็ฝาก
ใช่ครับ
Major Care ด้วยนะครับ
ใช่ครับ
นะ
เป็นไงคะวันนี้แฟนคลับก็ยังมาเหนียวแน่น
มา
นะคะความรู้สึก
ก็ดีใจครับตอนแรกไม่คิดว่าจะมาเยอะขนาดนี้ใช่
ใช่รู้สึกว่าพวกเขา supportive มากเลยอะแบบทุกงานก็จะตามไปให้กำลังใจเราตลอดก็
ใช่
เขามารอตั้งแต่เย็นเ
ขอบคุณครับ
เออ
ลย
โอ้โฮ
พอได้ยินเสียงกรี๊ดแล้วมันรู้สึกมี power มากขึ้นไหมคะ
มีพลัง
ใจฟูครับใจฟูใช่ๆจริงๆก็แอบแบบแอบส่องก็เห็นบางคนมาตั้งแต่เช้าด้วยก็มีนะใช่
กำลังวังชา
เรียกว่าเขาก็ยังแบบยังให้การต้อนรับเราอย่างดีถึงแม้จะเป็นโปรเจกต์แบบ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้วเราจะมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆมาให้แบบแฟนคลับบ้างไหมคะ
ก็ project ใหม่ๆจริงๆตอนนี้พวกเราก็มีฝึกซ้อม T-pop Fest กันอยู่ใช่ใช่ครับ
ที่บัฟเฟส
มันจะเพิ่งจะตอน
ใช่ก็เราจะแสดงวันอาทิตย์
ใช่ครับ
นี้ใช่วันที่ 15ก็มาเจอกันได้นะครับคอนเสิร์ตมี2วันครับเป็นวันที่14กับ15แต่เราจะขึ้นโชว์วันที่15ครับก็ใครที่มาก็มาเจอกับเราได้นะครับ
อาทิตย์ 15
เป็นไงคะความพร้อมตอนนี้ พร้อมถึงเท่าไหร่แล้วกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ความพร้อม
ใช่
<laughs> ก็
ก็ถือว่าตอนนี้เราก็กำลังแบบตั้งใจซ้อมอย่างขมักเขม้น
ตั้งใจซ้อมอยู่ วัดเปอร์เซ็นต์ยากสุดๆ
ใช่
ยังมีอะไรต้องเพิ่มเติมอีกไหมคะสำหรับการซ้อมคอนเสิร์ตครั้งนี้
ก็ยังมีต้องเก็บแบบพวกรายละเอียดน้อยๆอะไรเงี้ยที่แบบต้องเก็บกันอยู่ใช่ครับ
อย่าง line up เพลงที่จะนำไปโชว์นี่มันมีกี่เพลงอะสำหรับทีมของ 789
อุ้ย line up เพลง
เออ
ผมว่าอยากให้ทุกคนรอดูดีกว่าครับแต่ว่าเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
ที่พอมันเป็นเวที T-Pop Stage มันจะมีหลาย T-Pop หลายๆวงที่มาอยู่บนเวทีเดียวกันอะไรเงี้ยเรากดดันไหมฮะ
ก็รู้สึกกดดันนิดนึงครับ
อืมอืม
แต่ว่าก็เราจะใช้ประสบการณ์ที่เราเคยขึ้นอะไรที่
อืม
แบบเป็นประโยชน์แบบอย่างคอนเสิร์ตของเรามันก็เป็นพื้นที่ที่แบบ
อืม
very ใหญ่มากๆแบบ
อ่า
คนก็เยอะมากๆก็เลยจะใช้ประสบการณ์จากคอนเสิร์ตนั้นมา
เออ อืม
ประยุกต์ใช้กับคอนเสิร์ตนี้ให้เป็นประโยชน์
จะเตรียมอะไรไปเซอร์ไพรส์แฟนๆฮะสำหรับบนเวทีนี้ T-Pop Stage
เตรียมอะไรเซอร์ไพรส์ครับ
<laughs> มาครับมาครับอ่า
ไม่ถ้าบอกก็ไม่เซอร์ไพรส์ไงครับเราต้อง ซุบไว้
เก็บไว้เก็บไว้อ่า
ใช่ ใช่
แค่มีพวกเราสองคนก็พิเศษแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
จะมีเกส
กับเพื่อนๆ 789ทั้งหมดนะครับเป็นไงครับต้องความพร้อมขนาดไหน
ความพร้อมก็
ถือว่าพร้อมอยู่
อืม
พร้อมอยู่ พร้อมอยู่เท่ากับ
พร้อมอยู่พร้อมอยู่
พร้อมอยู่เท่ากับพร้อมอยู่พร้อมพร้อมครับพร้อมครับ
อ่า
อ่ะล่าสุดเห็นไปเดินแฟชั่นข้างล่างด้วยเป็นไง
เป็นไง
อ๋อใช่
คะ
อ่า
ครับ จริงๆก็เป็นการแบบเดินแบบครั้งแรกที่แบบจริงจังของพวกเราเลยก็
อืมอืม
รู้สึกดีใจมากๆมันคือแบบ การ collab กันระหว่าง Absolute สยามกับว่า
อ่า
Korean Number 7 แล้วก็ 789 ครับผม
อืม
ใช่ครับ
ก็เป็นคอลเลกชันแบบที่แบบพิเศษ
อืม
ของเราแล้วก็แบบ เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆใช่
คอลเลกชันที่แต่ละคอลเลกชันที่เรามีโอกาสได้ present ออกมาเป็นไงครับความยากง่ายในการเดินแบบ
จริงๆคอลเลกชันนี้ตอนที่เราได้มาลอง fitting กันอ่ะ
อ่า
เขาบอกว่าเขาอยากให้ลองแบบเดินแบบดุดันมีความแบบ
aggressive
aggressive แข่งขันกันอะไร
ใช่
อ่าฮะ
อย่างเงี้ยฮะ ใช่ครับก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมาก
พอได้ พอได้การเดินแบบครั้งแรกมีความตื่นเต้นมากน้อยขนาดไหนคะสำหรับ
ๆตื่นเต้นมากครับตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นตื่นเต้นมากครับเพราะว่าอย่างซังอ่ะซังเคยไปแบบสักสองงานหรืออะไรมาบ้างแล้วแต่ว่าก็ยังตื่นเต้นมากๆเพราะมันก็เป็นแบบ
ใช่
สนามใหม่ที่แบบต้องเดินหรือแบบอะไรแล้วยิ่งแบบต้องไป
อ่า
represent แบรนด์ด้วยก็แบบมีความกดดัน
ใช่ใช่
แต่ก็สนุกครับเป็นประสบการณ์ที่ดี
สไตล์การเดินของเราก็ไม่เหมือนธรรมดานะมันมีรูปแบบของ 789อยู่บนนั้นด้วย
<laughs> ใช่ครับ
อ่า
นอกจากเราจะได้เดินแล้วเรายังได้ perform ด้วย
อ่าเป็นไงฮะกับการเต้นโชว์บนเวทีเดินแบบที่แบบว่าอาจจะเป็นแบบครั้งแรก
ก็ แปลกใหม่มากคาดไม่ถึงเลยว่าต้อง
เออ
ใช่ครับ
เต้นด้วย ก็สนุกครับ
เป็นประสบการณ์ใหม่
อืม จริงจริงๆการที่กับต้องเต้นไปด้วยเดินไปด้วย reference เสื้อผ้าไปด้วยมันกดดันไหม
มันก็มีความกดดันที่แบบเราต้องแบบ represent เสื้อผ้าด้วยแล้วก็แบบ represent การเต้นของเราให้แบบเหมาะกับลุคนั้นด้วยอะไรเงี้ยครับใช่
อ่าฮะ
แต่สนุกมากๆผม
อืม
enjoy สุดๆเลย
อืม
ใช่
ถ้ามีอีกก็ไม่พลาดเนาะ ถ้ามีโอกาส
เออ
ถ้ามีโอกาส
อีกก็ไม่พลาด
อ๋อถ้ามีโอกาสอีกก็ไม่พลาดครับ
ถ้ามีอีกก็ ไม่พลาดครับอยากไปอีกครับ
อืมอ่ะโอเคนะอ่า
โอเค
ขอบคุณค่ะ